ดพี่น้องเอ้ย ต้นน้อยๆ ดกดก เบิ่งดู เต็มดินอยู่ แม่นสุกตัวนี่ สิสุกแล้ว
มาซุมื้อ โดดซุมื้อ
ตั้งแต่ตาตีๆ มาเบิ่งบักเขียบพี่น้อง เจ้าของบ่อยู่ เจ้าของไปทำเมียงงานเมียงนอก แต่ลักบักเขียบบ่นอมื้อนี้นอ ป๊าด แต่ตาตีๆ แต่นวลหนาๆ พี่น้องเอ้ย หลายต้นอยู่เด้อ พุ้น ต้นต่ำๆ
มาซุมื้อ
ดกดก เบิ่ง เบิ่ง ยายกินพาเบิ่ง บักหญ้าค่อยงูค่อยดังติดขาคนพุ้นน่ะ นี่แต่ตาตีตี ตาตีคักตีแน่ สุกพร้อม สุกคาต้นเบิ่งเด้อพี่น้อง ยายกินพายางเบิ่ง ป๊าดตัว พุ้นน่ะ บุ้ย ว้าย สุกแล้ว <laughs> สุกคาต้น เออ เออ สุกคาต้น สุกคาต้น แม่นี่ หลายอีหลีแม่แต่ บ่เบิดง่ายตัวนี้เจ้าตลาด เบิ่งดู แม่นต้นน้อยๆ คือดกคักดกแน่แต่พี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งต้นเนาะ เบิ่งต้นดู แม่นี่ ตาตีตี อุ้ย
มายืนไหม ขาแม่ล่ะ มายืนนี่
ป๊าด ต้นนี้แฮงดกบาดนี่ แม่แตะ ป๊าด สีทองอยู่ไสวะ โอ้ เนี่ย อย่าลืมมาเอาตัวนี้กะสุกแล้วนี่ โอ้ย เก็บก่อนนะนี่ เอ้ย